ลิซ่า X กีฬา มูลค่ามหาศาล ไขคำตอบ ทำไมแบรนด์ดังต้องการเธอ ให้ทำหน้าที่พิเศษ ในเกมลอนดอนดาร์บี้ ใครที่ติดตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นประจำ คงรู้ดีว่าลอนดอนดาร์บี้ระหว่างอาร์เซนอลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ในคืนวันที่ 16 ที่ผ่านมา เป็นหนึ่งในเกมที่ดูเดือดที่สุดแห่งปี แต่สำหรับแฟน ๆ ที่อาจไม่ได้อินกับฟุตบอลสักเท่าไหร่ เกมนี้กลับมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ ที่ทำให้ต้องเฝ้ารอหน้าจอ รอดูลิซ่า ใช่แล้ว ลิซ่าลาลิสามโนบาล ได้รับเลือกจาก Guinness ให้ทำหน้าที่พิเศษ ในการเดินมอบเหรียญเลือกฝั่ง ก่อนเริ่มเกม แม้ว่าภาพจากการถ่ายทอดสด จะโผล่มาเพียงแค่แวบเดียว แต่พลังของเธอก็มากพอที่จะทำให้แฟน ๆ ทั่วโลกจับตามอง ทำไมต้องเป็นลิซ่า แม้ Guinness จะไม่ได้ออกมาชี้แจงเหตุผลแบบตรงๆ ว่าทำไมถึงเลือกลิซ่ามาทำหน้าที่นี้ แต่หากพิจารณาจากกลยุทธ์การตลาด และพลังของเธอ คำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้ว 1. ลิซ่าคือ Global Superstar ลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี แฟชั่น หรือวัฒนธรรมป๊อป แค่ชื่อของเธอก็สามารถดึงดูดความสนใจ จากแฟนๆ นับล้านได้ง่ายๆ นี่แหละคือ พลังของลิซ่า 2. Guinness ต้องการให้โลกรู้ว่าพวกเขาคือผู้สนับสนุนพรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้พรีเมียร์ลีกมีบัดไวเซอร์ เป็นผู้สนับสนุนหลักมาตั้งแต่ปี 2019 แต่ฤดูกาล 2024 และ 2025 เป็นต้นไป Guinness ได้เข้ามาแทนที่ และการเลือกลิซ่าก็เป็นหนึ่งในวิธีโปรโมทที่ได้ผลมากที่สุด 3. สร้างโมเมนต์ที่ตราตรึงใจ การเลือกซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมาทำหน้าที่ในเกมใหญ่ ย่อมเป็นการสร้างโมเมนต์ที่คนจะจดจำไปอีกนาน แม้สุดท้ายลิซ่าจะไม่ได้ โยนเหรียญเอง เหมือนในซูเปอร์โบว์แต่แค่เธอเดินถือเหรียญไปให้กรรมการ ก็ทำให้โลกโซเชียลต้องพูดถึง ลิซ่าคือกลยุทธ์การตลาดที่ได้ผลที่สุดของ Guinness หลายคนอาจไม่ได้สังเกตว่า Guinness ได้เริ่มสนับสนุนพรีเมียร์ลีกตั้งแต่สิงหาคม 2024 แล้ว แต่ก็มีแฟนบอลจำนวนไม่น้อย ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลย จนกระทั่งมีข่าวว่าลิซ่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของเกมลอนดอนดาร์บี้ นั่นแหละคือ Mission Accomplished ของ Guinness พวกเขาไม่ต้องเสียเวลาทำแคมเปญโฆษณายืดยาว แต่แค่เลือกลิซ่ามาทำหน้าที่สั้นๆ ก็เพียงพอแล้ว ที่จะให้ผู้คนทั่วโลกจดจำว่า Guinness คือพันธมิตรของพรีเมียร์ลีก ส่วนตัวแอดคิดว่าลิซ่ากับ Guinness เท่ากับ win-win ทั้งสองฝ่าย บอกเลยว่า Guinness ฉลาดมากที่เลือกใช้ลิซ่าในแคมเปญนี้ เพราะเธอมีทั้งฐานแฟนคลับระดับโลก และภาพลักษณ์ของความหรูหราคลาสสิก แต่ก็ทันสมัย ซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัวกับแบรนด์เบียร์ดำระดับตำนานของไอร์แลนด์ ในขณะเดียวกัน ลิซ่าก็ได้แสดงให้เห็นว่า เธอสามารถเชื่อมโยงวงการบันเทิง กับกีฬาได้อย่างแนบเนียน แม้จะเป็นโมเมนต์สั้นๆ แต่ก็มากพอที่จะทำให้โลกจับตามอง นี่แหละ Boss List เหตุผลที่ Guinness เลือกลิซ่าสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกสุดยิ่งใหญ่ ลิซ่า X กีฬา มูลค่ามหาศาล คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ทำไมต้องเป็นลิซ่า ถ้ามองแบบผ่านๆ อาจคิดว่าเป็นแค่เรื่องของความดัง แต่ถ้าดูดีๆแล้ว นี่คือการเลือกที่ฉลาดสุดๆของ Guinness ลองย้อนดูเส้นทางของลิซ่าในโลกกีฬาในช่วงปีที่ผ่านมา เธอไม่ได้เป็นแค่นักร้องระดับโลก แต่เธอคือ Magnet of Attention หรือแม่เหล็กดึงดูดความสนใจ ที่ไม่ว่าจะไปโผล่ที่ไหน ก็สร้างกระแสได้เสมอ วงการฟุตบอล ลิซ่าเคยได้รับเสื้อ PSG จากประธานสโมสร นั่งดูแมตช์ไทย กับเกาหลีใต้ แบบติดขอบสนาม วงการ F1 ลิซ่าได้รับเกียรติให้โบกธงตามหมากรุก ในรายการไมอามี่กรังปรี พร้อมเปิดตัวนาฬิกา แท็กฮอยเออร์รุ่นใหม่ วงการเบสบอล ลิซ่าไปดู LA Dodgers แข่งแบบเต็มลุค พร้อมเสื้อและหมวกทีมครบเซต จะเห็นว่าทุกครั้งที่ลิซ่าไปอยู่ในเวทีของกีฬา มีแต่เรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นเสมอ ไม่ใช่แค่สร้างกระแสให้ตัวเอง แต่ยังดึงสายตาผู้คนมาสู่วงการกีฬานั้นๆอีกด้วย เมื่อ Guinness ต้องการประกาศตัวว่า เป็นผู้สนับสนุนพรีเมียร์ลีก นี่คือกลยุทธ์ที่ฉลาดสุดๆ เพราะพวกเขารู้ว่าแค่ประกาศเฉยๆ คนอาจไม่ได้สนใจมากนัก แต่ถ้าเติมคำว่าลิซ่าเข้าไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปทันที ตอนที่มีข่าวว่าลิซ่าจะร่วมงานนี้ โลกทั้งใบก็รู้จัก Guinness ในฐานะพันธมิตรพรีเมียร์ลีกแล้ว ทั้งที่แมตช์ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ นี่คือพลังของลิซ่า เพียงแค่ชื่อของเธอ ก็สามารถเปลี่ยนวิธีที่คนจะรับรู้แบรนด์ไปได้เลย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลังจากนี้เราอาจได้เห็นลิซ่า X กับกีฬา ในอีกหลายเวที เพราะโลกกีฬารู้ดีว่าเธอไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่เป็นทรัพย์สินอันล้ำค่าที่สามารถทำให้วงการกีฬาคึกคักขึ้นกว่าเดิม พูดง่ายๆว่า ถ้า Guinness คือเบียร์ดำที่เข้มข้น ลิซ่าก็คือบอสที่เติมความฮือฮาให้กับโลกกีฬาได้อย่างสมบูรณ์แบบ